สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการคิดเชิงบวก คิดเชิงบวกคืออะไร คิดเชิงบวกไปเพื่ออะไร วันนี้ใน Excel เราจะมาทำให้ดูกันนะครับ เริ่มต้นจากง่ายๆก่อน จากสูตร VLOOKUP พื้นฐานธรรมดาเนาะ เราก็จะทำการเปลี่ยนเครื่องหมาย สูตรถูกต้อง แล้วค่อยๆลากลงมา การลากของเรารู้สึกจะเหนื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ขอนำเสนอการคิดเชิงบวก คิดเชิงบวกคืออะไร คิดเชิงบวกคือการที่เห็นตัวกากบาทเป็นโปร่งใสนั้น เมื่อเป็นตัวทึบ บวกแล้วดับเบิลคลิกครับ จบแล้วครับ ข้อมูลทั้งหมด 6,000 แถวถูกเติมสูตรได้ภายใน 2 วินาที อยากจะเอาไปเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้คนที่ใช้ Excel นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ